ทันโลก Sci and Tech ชวนเกาะกระแสและตั้งคำถามถึงนวัตกรรมบาร์โค้ดและ คิว อาร์โค้ด ครับ ว่าสิ่งนี้ช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลได้อย่างไร ข้อมูลแบบไหนถึงจะต้องนำโค้ดเหล่านี้มาใช้งานครับ เส้นสีดำๆบางๆหนาๆสลับกันไปเป็นแถบแบบนี้ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของบาร์โค้ดนั้นถูกนำมาใช้กว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นในการใช้สแกนซื้อขายสินค้ากันนะครับ แต่รู้หรือไม่ครับว่าบาร์โค้ดสามารถเอาไปใช้ในหลายรูปแบบเลยครับ
บาร์โค้ด ความจริงมันมีไอเดียมันหลายสิบปีแล้ว หลังสงครามโลกแค่สักสองสามปีอ่ะหนึ่งเก้าสี่แปด ตอนนั้นมันเกิดจากในอเมริกา คือมีนักศึกษาไป ได้ยินคนเขาพูดกัน เจ้าของร้านของชำอะไรต่างๆ คิดว่าจะคิดเงินให้เร็วๆยังไง ปกติเวลาจะซื้อของเนี่ยเมื่อก่อน
กดเครื่องคิดเลขใช่ไหมครับ
ใช่มันต้องกดกดกดดูราคาที่ของแล้วก็กดกดกดก็มีบทว่ามันทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมอะไรเงี้ยผู้ที่จะประดิษฐ์เนี่ยเขาก็ไปนั่งคิดกัน มีวิธีทำยังไงได้บ้างอะไรต่างๆ ในที่สุดก็เลยไปใช้หลักการเหมือนมอร์สโค้ดในแบบส่งโทรเลขอะ
รหัสมอร์ส
ที่เป็นจุดขีดจุดขีด
ขีดสั้นขีดยาวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เขาก็จินตนาการว่าแทนที่จะเป็นจุดกับขีดอะลองลากให้มันเป็นแนวตั้งด้วย
คือถ้ามองจริงๆแล้วมันก็เหมือนรหัสมอร์สที่ยืดความยาว
ใช่ <laughs> ใช่เลยไอเดียนี้มาแล้ว แล้วก็คิดว่าสแกนก็คือใช้กล้องถ่ายภาพแสง
มันต้องมีเทคโนโลยีอะไรถึงมันจะช่วยอ่านได้ไหมฮะอาจารย์ตอนนั้น
นี่สิอันนี้แหละ เพราะสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องสแกนง่ายๆ ไม่มีคอมพิวเตอร์ที่ไปคำนวณใบบาร์ทั้งหลายให้เป็นตัวเลขอะไรต่างๆ มันก็เลยไม่ได้ถูกใช้ ในการค้าขายอย่างที่คิดตั้งหลายสิบปี ต้องรอมาจนถึงยุคนู่นยุค หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นู่น บริษัทค้าปลีกทั้งหลายในสหรัฐรวมตัวกัน แล้วตกลงว่าจะใช้โค้ดหน้าตาประมาณนี้ เขาเรียกว่า ยู พี ซี นะ Universal Product Code มันจะเก็บตัวอักษรได้แบบสิบกว่าตัว ตัวเลขสิบกว่าตัว เพื่อจะเป็นรหัสว่าสินค้านี้มันคือใครผลิตล็อตไหน จะมีวันที่มีอะไรเก็บอยู่ในนั้น ตอนนั้นก็เริ่มมีเครื่องอ่านที่ใช้เริ่มใช้ได้ เลเซอร์สแกนอะไรได้ จากนั้นก็แพร่ไปทั่วโลกเลย
พอสแกนไปมันบอกข้อมูลอะไรเราบ้างครับอาจารย์
ความจริงมันขึ้นกับวิธีแปลความ ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติม มันต้องเอาตัวเลขเนี่ยไปอ่านกับระบบกลางคอมพิวเตอร์อะไรบางอย่างสักอันที่เก็บฐานข้อมูลไว้
ซึ่งจริงๆแล้วก็ตรวจสอบได้
ก็ตรวจสอบได้ เลขหรือตัวอักษรที่เก็บในนี้มีความหมายว่าอย่างไร มันจะความหมายมันถูกกำหนดโดยโปรแกรมที่ฐานข้อมูลกลาง
ครับถือว่าเป็นความลับไหมครับอาจารย์
ทำได้ทั้งลับและไม่ลับนะ <laughs> คือถ้าตัวเลขมันถูกเข้ารหัส หรือเข้าเขาเรียก hash table อะไรต่างๆเนี่ย มันก็คิดย้อนกลับไปลำบาก แต่ว่าถ้าเกิดมันตรงไปตรงมาแล้วมันเรียงกันอะไรแล้วคนสามารถเดาได้ มันก็เริ่มพอจะเดาได้ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร ความหมายทั้งหมดมันอยู่ที่การตีความคอมพิวเตอร์ส่วนกลาง แล้วก็อีกอย่างข้อมูลที่อยู่มันไม่เยอะ
ถ้ามองตอนนี้เนี่ยบาร์โค้ดเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างครับนอกจากสแกนสินค้าที่เราจะเห็นติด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 ตลอด
อะไรก็ตามที่เป็นรหัส ตัวเลขตัวอักษรที่เราต้องการให้เครื่องจักรอ่านได้ อย่างรวดเร็ว เอกสารอะไรต่างๆ ทุกอย่างเราใส่เข้าไปได้ บัตรต่างๆ บัตรประจำตัว รหัสอะไรก็ตามเนี่ยถ้าจะให้เครื่องจักรและคอมพิวเตอร์อ่านง่ายทำเป็นบาร์โค้ดหมดเลย แต่ตอนนี้มันจะความจำเป็นมันจะน้อยไปเพราะมันมันน่าจะถูกแทนด้วยเทคโนโลยีที่ดีกว่า จริงๆบาร์โค้ดมันเรียกว่าเป็นรหัสหนึ่งมิติ คือเลขเลขมันเรียงกันแนวเดียวเป็นเส้น ไม่กี่ปีหลังจากนั้นคนก็คิดว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่เก็บเป็น สอง มิติล่ะแบบกว้างและสูงด้วยแบบ สอง มิติเนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นหลายสิบแบบมาก แต่ว่าแบบที่เรารู้จักคือเรียก คิว อาร์ code มันเก็บข้อมูลได้เยอะกว่าเยอะ เมื่อก่อนมันหลักสิบตัวใช่ไหมในบาร์โค้ดเดี๋ยวนี้มันหลักพันขึ้นกับว่าเราจะให้มันละเอียดแค่ไหน คือละเอียดมันก็อ่านยากขึ้นในเชิงแบบกล้องมาเลยมันต้องดีขึ้น เสียหายได้แค่ไหน มันจะมีรหัสที่ช่วยแก้การอ่านผิดอ่านถูกเนี่ยนะอ่านได้ถูกและง่ายกว่าบาร์โค้ดเยอะข้อดีของมันก็คือมันอ่านได้ด้วยทิศทางไหนก็ได้ มันไม่ต้องสแกนแบบในแนวเดียวกัน ถูกออกแบบมาตอนยุค เก้าสิบ นะ เก้าเก้าสาม เก้าเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า อะไรประมาณนั้นนะเกิดในญี่ปุ่น บาร์โค้ดและ คิว อาร์ code มันก็เป็นตัวระบุข้อมูลที่เราอะไรก็ตามที่เราต้องการแล้วใส่เข้าไป
แต่แม้ว่าจะเป็น คิว อาร์ code หรือว่า bar code เนี่ยพอสแกนปุ๊บมันก็คือเลขที่ระบุ
ใช่
ว่ามันคืออะไรแล้วก็ไปดูได้
ใช่ ใช่ เลขนี้อาจจะเป็นเลขตรงไปตรงมา หรือจะเป็นข้อมูลที่เข้ารหัสต่างๆ ถ้าเข้ารหัสมันก็คนอ่านไปก็ไม่รู้จะทำอะไรกับมันได้ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดเข้ารหัสไม่ดี แล้วคนแก้ย้อนกลับมาได้ เขาก็สามารถรู้ว่าตัวเลขที่ใส่คืออะไร แล้วมันมีความหมายอะไรนี่ต้องต้องไปตรวจสอบอีกต่อไป
จากสัญลักษณ์แทนรหัสในการตรวจสอบข้อมูลกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบการจัดการนะครับทำให้บาร์โค้ดและ คิว อาร์ code เข้ามาพลิกโฉมขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปใช้ในรูปแบบไหนครับยังมีข่าวอื่นๆให้ได้ติดตามกันในสัปดาห์นี้ด้วยครับ เก็บควันหลงจากเทศกาลตรุษจีนนอกจากจะมีการเฉลิมฉลองบนภาคพื้นโลกแล้วนะครับที่สถานีอวกาศเทียนกงของจีนก็ร่วมด้วยเช่นกันนักบินอวกาศภารกิจเซินโจว ยี่สิบเอ็ด ร่วมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเล่าเรื่องราวความพยายามด้านอวกาศของจีนผ่านบทเพลงและยกย่องถึงหยางลี่เว่ยนักบินอวกาศคนแรกของจีนครับ นักวิจัยมหาวิทยาลัยบริสตอลของอังกฤษพัฒนาชุดกางเกงหุ่นยนต์ในรูปแบบ soft robotic ไว้ใส่ควบคู่กับชุดนักบินอวกาศเพื่อสร้างแรงผลักเลียนแบบการทำงานของกล้ามเนื้อช่วยลดความเหนื่อยล้าและแรงต้านเมื่อต้องเดินหรือปีนป่ายในชุดอวกาศที่มีความดันสูงโดยเฉพาะการจะไปสำรวจดวงจันทร์ครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Sci and Tech ครับและกลับมาติดตามทันโลก Sci and Tech กันได้ที่นี่ทุกๆสัปดาห์ครับ